ปุ้ยมาขับรถดิ พี่จะไปได้ปะพี่จะเกาะข้างบนไปได้ปะ เอ้ยอย่าทิ้งพี่อย่าทิ้งพี่ ไปได้ปะ เอ้ยไปได้ว่ะไอ้ปุ้ย อ้าว อ้าว เดี๋ยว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  เออเอาไปไป ไปเอา แล้วถ้าพี่เดินตามเอาไปนี่ถึงเดินไปหน้าเออเอ้ยได้ว่ะได้เออก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ <laughs> เอาทำไมมันขับได้แค่นั้นน่ะ โอ้ยไม่ได้ จะถอยหลังทำไมเนี่ย เออเดี๋ยวพี่วิ่งเร็วๆเอาไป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 เลยหนึ่งสองสาม <laughs> พี่เลนเอาพี่แซงไอ้ปุ้ยจะหยุดทำไมพี่แซงเลยเห็นปะโอ้ยเอาใหม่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  เอาใหม่ วิ่งตรงตรงเออขี่ตรงตรงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้น ไปหาพี่กิมไปหาพี่กิมเดี๋ยวได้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  เอาขึ้นไม่ได้ ทำไมอ่ะขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ เออเอาไป ไป ไปไป ไม่ได้โอ้ไปไปไปดีๆ เฮ้ยปุ้ยตุกตุกลองตุกตุกลองตุกตุกดิลองตุกตุก โอ้ยสองคนนี้ก็เอา เอา คนขวง โอ้ อะไรอ่ะไปหารถคันใหม่ก็ได้เชอะ เอากระบะดีกว่าบางทีพี่อาจจะขึ้นข้างหลังกระบะไปได้ คันนี้ก็ไม่น่าไปได้เนาะ แน่ ยังไม่ได้โอ้ ไม่คุยด้วยละ เออนางยิงแล้ว โอ้ สวย นิสัยไม่ดีพวกนี้ เดี๋ยวเพื่อนมันมา เฮ้ย อะไรวะ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เอ้า เอ้า มึงไม่ยิงเขาล่ะ มึงไม่ยิงเขาล่ะ เป็นอะไร เป็นอะไรทำไมไม่กดยิง โอ้ มือไม่รักดี ว้า เออซูมเขาแต่ก็ไม่ยิงเขาประสาท ไปไหนแล้ววะ อ๋อ โดนยิงไปละ เอ้ย ยังยังยัง เอ้ย เอาสักทีดิ เอ้ย เอ้ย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 มึงควรแตกแล้ว โอเค หุย รู้ได้ไงอะว่าเราอยู่ตรงนี้ไอตัวไอเต้า รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ตรงนี้อะ อะ ได้ยินเหรอ เฮ้ย เด็กแว้น เด็กแว้น อ้าว เข้าไม่ได้ นึกว่าอยู่ นึกว่ามาไอ้ เฮ้ย โอ้โห ไม่ อื้อหือมึงยิงออกมาไม่ได้ มึงจำไม่ได้แล้วเหรอ ฮะมึงยิงออกมาไม่ได้ มึงจำไม่ได้แล้วเหรอ เขาอัพใหม่แล้วจะ เอ้า <laughs> มัวแต่โม มัวแต่โม ปุ้ย พูดมาก ปุ้ยอะ ซองยาว ซองยาวอัดติ่งหู